ทุกคนตอนนี้เทรนกำลังขึ้นเลย ก็ตอนนี้ trailer กลรักรุ่นพี่ปล่อยออกมาสู่สายตาของสาธารณชนแล้ว แต่ว่าเราอยู่กันที่ร้านยำลูยูนะครับผม เราก็เลยคิดว่าเราจะไม่กลับไปอัดที่ที่ห้อง เนื่องจากว่าเราต้องใช้ทุกเวลาในการทำงานเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกับหนึ่งในซูเปอร์ <laughs> สเก็ตบอร์ดที่เขาบอกว่าเขาด้านชาแล้ว กับการที่เขาจะได้ดูคลิปวันนี้ แต่เราจะได้ดูเป็นครั้งแรก
อันนี้กี่ดาวอันนี้ขอถามกันกี่ดาวค่ะ
ถ้าเวอร์ชันนี้
เปิดมาด้วยพี่ก๊อตเลย
ไม่ถึงห้าดาว
ไม่ถึงห้าดาว
อ๋อจริงเหรอ
แสดงว่า
ไม่ถึงถ้าเวอร์ชันนี้
อ๋อถ้าเวอร์ชันนี้แล้วมีเวอร์ชันอื่นด้วยเหรอ
แค่ในเวอร์ชันนี้
อ๋อเหรอเออ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหมอ่ะ world premiere ก่อนใครในโลก ตอนนี้เราดูพร้อมหยิ่นวอร์เลย เพราะหยิ่นวอร์ไลฟ์อยู่ใน WeTV เราก็มาไลฟ์อยู่ในช่องเป็นก่อน
ได้งั้นเดี๋ยวจะหลับนะครับแล้วเดี๋ยวตื่นมาฟัง feedback
โอเค
โอเคครับ พร้อมแล้วนะครับผม
จอมันจะไปทางไหน
พี่คิมได้ยินไหม เราเพิ่มเสียงสุดหน่อยได้ไหม
รักคุณ
อ่ะพร้อมนะ
พี่บายครับ ผมรักพี่ครับ
อ๋อ มันเป็นเรื่องของสองคนนี้
มึงจะเลิกยุ่งกับเพื่อนกูเลย
มึงเสือกเหี้ยอะไรวะ
กูรุ่นพี่มึงนะ
นี่ไม่คิดเลยนะครับว่าพี่วีเนี่ยจะมีแฟนสวยขนาดเนี้ย
ชอบจังเลย ยุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วเนี่ย
ทำไมเป็นงั้นล่ะ
สไตล์เด็กวิศวะค่ะ
จากผู้กำกับโซตัสเดอะซีรีส์และ
พี่วีกับพี่พลอยอ่ะเขาคบกันนานยังอ่ะ
ก็สามปีแล้ว
วีเราห่างกันสักพักได้ไหม
อ๋อช่วงนั้นไหวกันละมา
อยู่กับกูก่อนได้ไหม รอฝนหยุดดีกว่าเผื่อได้คนซ้อนกลับด้วย ให้เจ้าถิ่นพาไปเที่ยวเอาปะเป็นเด็กดีต้องไม่เลิกกินนะครับ ต่อจากนี้มึงต้องเรียกกูว่าพี่และแทนตัวเองว่าน้อง
ความรักที่เกิดขึ้น
พี่กับน้อง
เฮ้ย หอมดีว่ะ มีคนอ่านหนังสือเป็นเพื่อนยัง
ช่วงนี้นี่มึงสองคนนี่คือตัวติดกันตลอดเลยเนาะ
ก็ตอบแทนไงที่มีคนเลี้ยงดูปูเสือ
หรือว่ามึงอยากให้กูเข้าไปดูซีรีส์ด้วย ขอนอนกอดน้องมาร์คได้ป่ะครับ
ก็ได้แค่กอดอะนะ
อุ้ยสวย
ว้ายอุ้ยโอ้ยโอ้ย
กูจะไปเลิกกับพลอย
ผมจะรอนะ
กับความว่าที่ไม่ชัดเจน
นี่ไม่ชัดอีกเหรอคะ
มีเกียร์สาม
พลอย
เกียร์สามเศร้า
พลอยขอโทษ เรากลับมาคบกันได้ไหม
อุ้ยไม่ได้ปะ
อ้าฉากในตำนาน
หยุดอย่า
ฉากในตำนาน
ฉันเข้าใจผิดเองมาทุกอย่าง
โอ้ยมูดมันแบบมังงุยมังงุยอยู่นะ
แกงเพื่อนคือไฟอยู่นะ
มันจึงทำให้ใจต้องเสียน้ำตา
เลย
คิดและฝันไป
อันนี้เพลงใหม่เหรอ
อุ้ย
ทิ้งกูไปแล้วอ่ะใจต้องเสียน้ำตา
อุ้ยใครโทร อุ้ย
เพราะคิดและฝันไปไกล
กูทิ้งกูไปแล้วอ่ะ
ไม่อยากให้เราดูต่อแล้ว ไม่อยากให้เราดูต่อแล้ว
แค่ผ่านมา มันจึงทำให้ใจต้องเสียน้ำตา
เพลงเพราะ ใครร้องอ่ะ
เพราะคิดและฝันไปไกล
คนเดิมใช่ไหมคนที่ร้องเสร็จ
ทิ้งกูไปแล้วอ่ะ
ผิดหวังซ้ำไปซ้ำมา
สภาสภา อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
สำหรับผมอะ
พี่ดอนหนังเศร้าเวอร์หนังฆาตกรรมเวอร์
พี่ก็เป็นแค่รุ่นพี่คนหนึ่งเท่านั้นแหละ
หลงคิดว่าเธอคงมา
ฆ่าเนี่ยแหละฆ่ากูเนี่ยแหละฆาตกรรมเนี่ย
เพื่อจะรักกัน
เคยชอบอันนี้ พบกันมิถุนายนนี้
ขัดแค่วันอะวันอะวันออนเออไหนๆก็มาแล้ววะ
ขอวันหน่อยได้ไหมอ่ะ วีวีอ่ะขอวันหน่อยได้ไหมพูดมาเลย
อืมอะไรมันอะไรมันปิดปากคะ
อ่ะเป็นไงดูครั้งแรกก่อนเอาแบบเอาแบบครั้งแรกก่อนเป็นไงบ้าง
ก็ feeling ความที่เราโหยหวนนะมันกลับมา
เออ
เคมีใดๆเอ่ยๆอะไรอย่างเงี้ยมันมีรายละเอียดมากขึ้นซีนบางซีนที่เราไม่เคยเห็น
ครับผม
แล้วก็จะรับ ยำอ่ะยำไหมยำวันนี้โดนยำเกือบเกือบจะโดนยำแล้ว
ยำ แซลมอน ยำ นี่นี่ชอบนี่ชอบความดราม่านะ แต่จริงๆมันได้ยินสกอร์อะคือหมายถึงว่าจริงๆแล้วดูแบบนี้มันต้องไม่ได้ยินสกอร์นิดนึงในการแบบ drive drive เราอะเข้าใจป่ะแต่ว่า
อืม ในความรู้สึกแรก
เออแต่วันนี้ไม่ได้ยินเพราะว่ามันมันมันอยู่ข้างนอกความรู้สึกแรกนี่รู้สึกว่า ดี
อืม
ฉากอารมณ์อะ น้องอะถึงทั้งอารมณ์ เอ็น ซี แล้วก็อารมณ์เศร้า แล้วก็มีความน่ารักน่ารักแย่งๆกัน
ลองไปตรงนี้ก่อนไหม
ความน่ารักแบบแย่งๆกัน
มันจะเร็วไปปะมันจะเร็วไปไหม
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอไวๆ
ก็เรียวก็เรามากินยำก็เรามากินยำ
มันเดียวก็กิน อ่ะ
เออนั่นแหละประมาณนั้นก็เลยเอากินเยอะเหมือนกันเนาะ
แต่ด้วยความที่ว่าเราอ่ะรู้ว่าตัวละครใครเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยพอเราดูเราก็จะ get get มุมนิดนึง
แต่ trailer เนี้ยมีสิ่งหนึ่งที่ trailer ทุก trailer ตัดนะแต่ trailer นี้ไม่ทำคืออะไรรู้ป่ะ
อืม
วีแสดงโดย <laughs> มาร์คแสดงโดยอันเนี้ยไม่ใส่ใน
อ่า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 
trailer นี้เพราะว่ามันมั่นใจแล้วนะว่าทุกคนรู้จักตัวละครอยู่แล้วเออก็แบบไม่เล่าดีกว่าเออ
เออเออ อืม เก็บเอาฟุตอย่างอื่นมาดูแทนดีกว่า
ใช่
ดราม่าเยอะมากเห็นร้องไห้กันแบบ
แล้วฉากเออ
หลายซีนอยู่นะ
รู้สึกว่าเราชอบการที่เขาไม่ได้ทิ้งตัวละคร แบบอื่นๆด้วยอะที่คือเหมือนว่าอ่ะพูดตามตรงว่าคนดูเรื่องนี้ก็คือตามมาจาก End of Love ถูกไหม
ครับ
แล้วคนก็แบบคาดหวังว่าพอมาทำเต็มอ่ะก็ยังอยากให้มี น้องๆคนอื่นๆซึ่งใน
นักแสดงอื่น
trailer เนี้ยเอามาใส่เกือบครบทุกคน
ที่ความธรรมชาติก็ถ่ายมาสวย
อืม ใช่
ภาพสวยมากเมื่อกี้เกียร์สีสีดีนะ
เออเออ
สีดูมีความแบบ
แต่เดี๋ยวต้องกลับไปดูอีกรอบนึงให้แบบได้ยินสกอร์อ่ะฉันว่าสกอร์มันดีนะแต่ต้องต้องกลับไปฟัง
ชวนอารมณ์อ่า
ใช่แล้วมันมีแบบบางบางบางประโยคที่พูดแต่ว่าเราไม่ได้ยิน
อ๋อ
ใช่มันโหลด
มันเป็นประโยคอันนี้ใช่ไหม
เพราะว่ามันมันมีเพลงที่ร้านยำ
<laughs> กลับไปดูกันอีกรอบหนึ่ง
ไม่ดูแล้วครับ ครับ
ดูไปกี่รอบแล้ว
มันเป็นคนทำ trailer ครับดูเป็นตั้งแต่แบบ
ก็แค่เป็นคนตัดเหรอ
ก็เป็นคนแบบ เลือกเรื่องที่จะเล่าใน trailer ว่าเล่าแค่ไหนประมาณไหน
อ่ะถ้าทุกคนกดดัน ถ้าอยากให้พี่บุ๊กมา join content นี้กับพวกเราใน reaction จ่ายเงินค่ารถให้พี่บุ๊ก ไม่ไม่ได้
เพราะมันไกลครับ
คิดว่าคนที่อ่านนิยายมากับคนที่แบบ รอคอยเนี่ย เขาจะเดาเนื้อเรื่องถูกไหมคิดว่าในในฐานะของคนทำบท
เดาไม่ถูกหรอก
เออ
นี่ยังเดาไม่ถูกเลย
อุ้ย งงมากตอนนี้ complete ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเป็นว่าที่แบบใกล้ on แล้วตอนนี้ complete ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ดูไปถึงตอนที่เจ็ด
อุ้ย
ตอนเจ็ดแล้วซีรีส์มีสิบตอนครับหมายถึงว่าค่อยๆดูค่อยๆปรับไปเรื่อย
ๆอืมนะครับผมอ่ะช่องทางการดูอะไรไงก็ไปติดตามกันได้บน WeTV แล้วกัน
โอเคสับกันไป
อ่ะตอนนี้ก็คือใครมีสปอนเซอร์รู้จักก็ติดต่อมานะครับ เราจะให้หยิ่นและวอลมาได้ ก็ต่อเมื่อเรามีสปอนเซอร์ เพราะฉะนั้นก็คือฝากสปอนเซอร์ถ้าดูคลิปนี้ เดี๋ยวจะพามาเลี้ยงยำนะครับ ถ้าขายได้ติดต่อมาได้เลยที่ inbox ของเม้นท์ก่อนเข้านอนนะครับผมหลังจากที่ดูรอบแรกไปแล้ว แต่พี่บุ๊กส่งสัญญาณมาว่าให้ดูอีกรอบ เพราะว่านางอยากให้ดูเต็มๆแล้วนางบอกว่าเราไม่ได้ยินประโยคบางประโยคใน trailer เดี๋ยวมาดูกันอีกหนึ่งรอบนะครับ กับกลรักรุ่นพี่ I Love Mechanics
พี่บายครับ ผมรักพี่ครับ
อ่า
ไหนว่ามึงจะเลิกยุ่งกับเพื่อนกูแล้วไง
มึงเสือกเหี้ยอะไรวะ
กูรุ่นพี่มึงนะ
นี่ไม่คิดเลยนะครับว่าพี่วีเนี่ยจะมีแฟนสวยขนาดเนี้ย
ชอบจังเลย ยุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วเนี่ย
ทำไมพูดงั้นล่ะ
สไตล์เด็กวิศวะค่ะ
พี่วีกับพี่พลอยอ่ะเขาคบกันนานยังอ่ะ
ก็สามปีแล้ว
สามปีแล้ว
วีเราห่างกันสักพักได้ไหม
อุ้ยเห็นหมดเลย
อยู่กับกูก่อนได้ไหม รอฝนหยุดดีกว่าเผื่อได้คนซ้อนกลับด้วย
อุ้ย
ให้เจ้าถิ่นพาไปเที่ยวเอาปะเป็นเด็กดีต้องไม่เลือกกินนะครับ
กินไม่เลือกเลยครับ
ต่อจากนี้มึงต้องเรียกกูว่าพี่และแทนตัวเองว่าน้อง
ความรักที่เกิดขึ้นอู้
เฮ้ย หอมดีว่ะ มีคนอ่านหนังสือเป็นเพื่อนยัง
ช่วงนี้นี่มึงสองคนนี่คือตัวติดกันตลอดเลยเนาะ
ก็ตอบแทนไงที่มีคนเลี้ยงดูปูเสือ
หรือว่ามึงอยากให้กูเข้าไปดูซีรีส์ด้วยขอนอนกอดน้องมาร์คได้ป่ะครับ
ก็ถ้าให้กอดนะนะ
โอ้ โอ้ อุ้ย
กูจะไปเลิกกับพลอย
ผมจะรอนะ
ครับพลอย
พลอย is calling
พลอยขอโทษ
อ๋อฉากโจกให้ตำนานไง
กลับมาคบกันได้ไหม
แต่มันคือความจริงที่ในวันนั้น
โอ้หน้าออมสินคือพร้อมไฟมาก
ฉันเข้าใจผิดเองมาทุกอย่าง สุดท้ายเธอเพียงแค่ผ่านมา มันจึงทำให้ใจต้องเสียน้ำตา
เฮ้ยพร้อมปะ มาร์คพร้อม
เพราะคิดและฝันไปไกล
เฮ้ยมาร์คพร้อมว่าไงวะ
กูทิ้งกูไปแล้วอ่ะ
จนลิบตา
กูไม่เหลือใครแล้ว
ผิดหวังซ้ำไปซ้ำมา
อุ้ย
สำหรับผมอะ พี่ก็เป็นแค่รุ่นพี่คนหนึ่งเท่านั้นแหละ
หลงคิดว่าเธอคงมา เพื่อจะรักกัน
อุ้ย
ไม่ไม่ใช่รุ่นพี่คนหนึ่ง
Love Mechanic มิถุนายนนี้ที่ วี ที วี เท่านั้นอ่า
วัน on air ก็ยังคงเป็นความรักอยู่ดี
ใช่ โอ้โหกลิ่นขี้หมาหมาขี้แตกกันเลยทีเดียว <laughs> แบบนี้นี่รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องราวของอาเส้นเรื่องของเขาแหละที่มันกับเรื่องของแบบรักสามเศร้าคนคนนึงที่เราก็อยากได้เขาเป็นเจ้าของอะแล้วแต่ว่าเขาคบกันมานานแล้วเขามีแฟนอยู่แล้วอะเอาจริงๆเรารู้สึกว่าความท้าทายของการที่เราอยากจะเห็นในบทในบทของเรื่องเรื่องนี้คือมันจะทำยังไงให้มันทันยุคทันสมัยมากขึ้นเล่าในเรื่องราวของความผิดศีลธรรมจรรยาบรรณอะไรให้มันดูแบบออกมาให้ดูสร้างสรรค์มากขึ้นหรือว่าไม่กระทบกระเทือนต่อตัวผู้หญิงมากเกินไปอย่างพลอยอะไรเงี้ยเออเราก็รู้สึกว่ามันจะเล่าออกมายังไงให้ให้มันดู
เรื่องจริงด้วย
create มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเราก็ติดตามนี่ไม่ได้เป็นคนอ่านนิยายเนาะแต่ว่าจากที่ดู End of Love มาก็รู้สึกว่าเออมันเต็มจริงๆมันเต็มขึ้นกว่า
อืม
End of Love จริงๆอยากดูว่ามันจะท้าทายไปยังไงอ่ะให้คนดูตื่นเต้นมากกว่าตอนที่ดู End of Love ได้อะไรเงี้ยเออ้แต่คิดว่ามันมันคงท้าทายมากกว่าแหละตรงที่เรื่องมันเต็มแต่
โอ
มันมีเรื่องของบทที่มันแบบ บทที่มันแบบถ้ามันเล่าในสิบปีแล้วหรือห้าปีแล้วมันอาจจะยังสนุกอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่า เขาจะปรับไอ้ตรงเนี้ยยังไงหรือจะไม่ปรับหรือว่ายังไงแล้วรอดูว่าจะเป็นยังไง
อืม
ใช่ครับโอเควันนี้ลากันไปก่อนครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ